คือเวลาเรามองกระทรวงแรงงานเนี่ยเราจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นกระทรวงเกรดซีไม่มีใครอยากมายุ่งเพราะว่ามีแต่เรื่องร้องทุกข์เนาะมีแต่เรื่องร้องทุกข์เรื่องคุ้มครองแรงงานเลิกจ้างเรื่องอะไรต่างๆฝึกอาชีพจัดหางานแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ซ้อนอยู่ในกระทรวงแรงงานและ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับจนกระทั่งในช่วงปีที่ผ่านมาที่มีบอร์ดจากการเลือกตั้งเราจึงฉายภาพตัวนี้ให้ทุกท่านได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ประกันสังคมณสิ้นปีหกเจ็ดมีสินทรัพย์รวมทั้งสิ้น สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท นะครับ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท มีเงินเข้าจากนายจ้างและผู้ประกันตนนะครับขาหนึ่งเนี่ยประมาณ ประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาทนะครับและจากรัฐบาลสมทบอีกปีละประมาณ ห้าหมื่น ล้าน นั่นหมายความว่ามีเงินเข้า จากเงินสมทบทั้งสามส่วนเนี่ยปีหนึ่ง สองแสน กว่าล้านบาท ใน สองแสน กว่าล้านบาทนี้นะครับเราจ่ายเป็นสิทธิประโยชน์นะครับประมาณแสนกว่าล้านประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจ่ายเป็นสิทธิประโยชน์ออกไปรวมถึง reserve ไว้สำหรับเป็นเงินบำนาญในในในอนาคตนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันในเงินที่เข้ามานี้ตามกฎหมายเนี่ยก็ได้บอกว่า สำนักงานประกันสังคมสามารถที่จะกันเงินไว้ได้สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการบริหารจัดการดังนั้นงบประมาณในการบริหารจัดการสำนักงานประกันสังคมโดยเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งเนี่ยประมาณ หกพัน ล้านบาท เยอะกว่ากระทรวงแรงงานแล้วก็เยอะกว่าหลายกระทรวงด้วยแค่สำนักงานเดียวนะครับเยอะกว่ากระทรวงพาณิชย์เยอะกว่ากระทรวงอุตสาหกรรม หกพัน ล้านบาทเนี่ยคือค่าใช้จ่ายในการบริหารสำนักงานเดียวที่มีสถานะเทียบเท่ากรมหนึ่งของกระทรวงแรงงาน ถ้าเราวิเคราะห์ จี ดี พี ของประกันสังคมเนี่ย สองจุดเจ็ด ล้านล้าน เงินเข้าปีละ สองแสน ล้าน ดูแลคนหลัก ยี่สิบ ล้านคน ถ้าเรามองมองตามตัวเลขตัวนี้ ไซส์ใหญ่เท่ากับ ประเทศ ขนาด เล็กประเทศหนึ่งเลย ขนาดไซส์ใหญ่กว่ากัมพูชานะครับ ประกันสังคมองค์กรเดียวนะครับดูแลคนแล้วก็งบลงทุนเนี่ยเยอะกว่าประเทศกัมพูชาใหญ่กว่าประเทศเนปาลและขณะเดียวกันกองทุนประกันสังคมก็เป็นกองทุนสถาบันในตลาดที่ใหญ่ที่สุดใหญ่กว่ากองทุนวายุภักษ์ใหญ่กว่ากบขใหญ่กว่ากันหลายเท่าเลยเพราะว่าเป็นผู้ประกันตนหลักหลายสิบล้านคนที่เป็นภาคบังคับที่ต้องส่งมานะครับเพราะฉะนั้นประกันสังคมเป็นอะไรที่ใหญ่โตมาก ในส่วนของการการลงทุนตัวนี้ มันก็จะมีการแบ่งเงินออกมาเป็น เป็นสามกองใหญ่ๆนะครับกองแรกเนี่ยเป็นกองที่ใหญ่สุดประมาณ สองจุดสอง ล้านล้านคือกองบำนาญกับกองเงินเด็กซึ่งกองนี้เป็นกองที่ สามารถที่จะใช้ในการลงทุนระยะยาวได้นะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ตอนนี้นะครับเรื่องตึกอะไรต่างๆที่มีปัญหา มาจากกองนี้ ก็คือเป็นกองที่เอาไปลงทุนในระยะยาวนะครับแล้วก็จะมีกองที่เราเรียกว่าสี่กรณีก็คือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพค่าคลอดทุพพลภาพอะไรต่างๆนะครับกองนี้จะค่อนข้างตึงเพราะว่าค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลสูงขึ้นก็จะ ขารับกับขาออกจะเท่าๆกันนะครับจะไม่ค่อยเหลือเงินไปลงทุนอีกกองหนึ่งคือกองว่างงานซึ่งเป็นกองที่น่าจะมีเสถียรภาพสูงสุดนะครับมี reserve อยู่ประมาณ แปดหมื่น ล้านเพราะว่าอัตราการเบิกการว่างงานต่างๆเนี่ยถือว่าน้อยนะครับในสามกองตัวนี้ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนก็จะมีการวิเคราะห์ว่าแต่ละกองเนี่ยต้องใช้จ่ายสิทธิประโยชน์ในลักษณะแบบไหนนะครับมีความยืดหยุ่นมากน้อยแค่ไหนก็จะนำสู่การจัดพอร์ตการลงทุนที่มีความแตกต่างกันอย่างที่ผมได้กล่าวไปก็คืออย่างในกองบำนาญเนี่ย สามารถที่จะลงทุนระยะยาวมีความเสี่ยงสูงเพื่อที่ว่าจะสามารถที่จะหวังผลการลงทุนในในระยะยาวที่ได้รับผลตอบแทนสูงได้แต่กองสี่กรณีหรือว่ากองว่างงานก็อาจจะต้องลงทุนในสิ่งที่ สินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องแล้วก็มีความเสี่ยงต่ำเพราะต้องจ่ายอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็จะเป็นการลงทุนผ่านมิติของการลงทุนซึ่งเป็นเรื่องใหญ่แต่ว่า เราผู้ประกันตนโดยมากก็จะไม่ค่อย ได้เข้ามาดูเรื่องนี้เนาะเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องเทคนิคอะไรต่างๆที่ซับซ้อนมากนะครับเราจะไปสนใจเรื่องสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆก็ตามที่ผมได้กล่าวไป ส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญที่ ผู้ประกันตนแล้วก็นายจ้างส่วนมากก็อาจจะไม่ทราบ หกพัน ล้านบาทของประกันสังคมที่เป็นงบบริหารจัดการนี้เป็นเรื่องค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าระบบ ไอ ที ค่าจ้างพนักงานตัวนี้จะเป็นงบประมาณที่ทางสภาผู้แทนราษฎรจะไม่เห็น นะครับกรรมาธิการงบที่เขาประชุมกันอยู่จะไม่มีการชี้แจงงบประมาณส่วนนี้งบประกันสังคมที่จะเห็นคือการเรียกรับเงินสมทบจากรัฐบาลนะครับ ห้าหมื่น ล้านตามตามที่ผมได้กล่าวมาจะเห็นแค่นั้นแล้วก็งบเงินเดือนข้าราชการซึ่งเป็นประชากรส่วนน้อยของประกันสังคมแต่งบปฏิทินคุณจะไม่เห็นงบเมนเฟรมแปดร้อยห้าสิบล้านบาทคุณจะไม่เห็นคุณจะไม่เห็นงบจัดซื้อจัดจ้างแอปพลิเคชันสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านจะไม่มีการเปิดเผยสู่สาธารณะเพราะว่ามันจะเป็นกองที่ถูกแยกออกไปค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ครับอันนี้คือกลไกการบริหารจัดการในประกันสังคม ที่ผมย้ำให้เห็นภาพคือเรื่องของการบริหารการลงทุนนะครับแต่ว่าเรื่องใหญ่จริงๆของประกันสังคมเนี่ยประกันสังคมอยู่ได้ด้วยความเชื่อใจของคนอยู่ได้ด้วย trust อยู่ได้ด้วยความรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจของคน ถ้าวันนี้คนไม่รู้สึกว่า เขาไว้ใจประกันสังคมผมว่าไม่ต้องพูดถึงยี่สิบเจ็ดปีเลยพูดถึงสองสัปดาห์ ประกันสังคม อยากผลิตปฏิทินเนี่ยปฏิทินมูลค่าห้าสิบล้าน ห้าสิบล้านจาก สองจุดเจ็ด ล้านล้านเนี่ยมันมันเล็กน้อยเนาะแต่ว่าถ้าประชาชนบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการเขาอยากให้งบประมาณมันถูกจัดสรรได้ได้ดีกว่านี้นะครับประกันสังคมยังยืนยันที่จะทำปฏิทินเนี่ย อันนี้คือวิกฤตศรัทธาที่ที่มันเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขตัวนี้หรือแม้กระทั่งกรณีผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามหรือมาตราสามสิบเก้าเนี่ยที่เขามีเงินเดือนน้อยในช่วงท้ายของการทำงานและทำให้เงินบำนาญของเขาเนี่ยที่เขาส่งมาตลอด ยี่สิบ ปีถูกคำนวณใหม่กลายเป็นว่าแทนที่ว่าจะได้บำนาญ ห้าพัน เหลือบำนาญเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เขารู้สึกว่าเขาโดนประกันสังคมโกงนะ เขารู้สึกว่าเขาโดนโกงเขารู้สึกว่าเขาเขาโดนปล้น นี่คือสิ่งที่เราบอร์ดผู้ประกันตนเข้ามาเราแก้ตัวนี้ แก้ตัวนี้คือเราเสนอการเปลี่ยนสูตรบำนาญใหม่เปลี่ยนเงื่อนไขอะไรต่างๆใหม่ที่เป็นค่าเฉลี่ยและปรับตามอัตราเงินเฟ้อสิ่งเหล่านี้คือจะทำให้คนรู้สึกว่ามันเป็นธรรมมากขึ้นไม่รู้สึกว่าประกันสังคมโกงหรือว่าปล้นเขา ซึ่งจริงแล้วประกันสังคมก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกมันเป็นสูตรที่มันออกแบบมา ยี่สิบกว่าปีก็ใช้กันมาแบบนั้นประเด็นคือผู้บริหารประกันสังคมเนี่ยเป็นข้าราชการทั้งหมดเลย ไม่มีใครต้องใช้โรงพยาบาลประกันสังคมไม่มีใครต้องใช้เงินบำนาญประกันสังคม เขาจึงไม่ทราบความเจ็บปวดตรงนี้ เพราะฉะนั้น การปรับเรื่องความโปร่งใสการบริหารความเสี่ยงการลงทุนเรื่องหนึ่งการปรับสิทธิประโยชน์ให้เป็นธรรมให้ถูกต้องก็เรื่องหนึ่งเพื่อคืนความเชื่อมั่นรวมถึงงบประมาณการใช้จ่ายต่างๆให้มันมีความโปร่งใสมากขึ้นตรวจสอบได้ให้คนรู้สึกว่าประกันสังคมเป็นของเขาจริงๆเป็นของที่เขาสามารถหวังพึ่งพาพึ่งพิงได้ไม่ได้รู้สึกว่าประกันสังคมเป็นหน่วยงานรัฐที่หักเงินเขามาแล้วถึงเวลาเสร็จแล้วก็เอาไปใช้จ่ายอะไรก็ไม่ทราบ เอารถไปบริจาค ใช่ไหมครับอย่างที่เราทราบกันเอารถไปบริจาค รถซื้อมาเนี่ยมูลค่าร้อยกว่าล้านใช้ไปห้าปีแปดปีตีเป็นศูนย์แล้วก็เอาไปบริจาคเหมือนกับที่เป็นข่าว คือ รถยนต์เนี่ยไปขายทอดตลาดเนี่ยอย่างน้อยมูลค่าร้อยล้านซื้อมาเนี่ยผ่านไปแปดปียังน้อยมูลค่ายี่สิบสามสิบล้านยังไงก็ต้องได้นะครับแต่ว่าคุณเอาไปบริจาคคุณบอกว่าได้บุญ แต่ว่ามันคือเงินผู้ประกันตนอ่ะนะคือเงินของนายจ้างเงินของคนธรรมดา เขาไม่ได้อยากได้บุญ <laughs> เขาอยากได้สิทธิประโยชน์อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำ กู้วิกฤตศรัทธาให้กลับคืนมา สร้างความเชื่อมั่นให้แก่คนถ้าคนมีความเชื่อมั่นแล้วผมคิดว่าการปฏิรูป การจัดการความท้าทายในอนาคตไม่ยากเลยครับแต่ว่าถ้าถ้าณตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นคือเมื่อเราไม่สามารถแก้ปัญหาความไม่โปร่งใส ผลประโยชน์ทับซ้อนที่มันเกิดขึ้นได้ ความศรัทธาของคนก็จะไม่มา เพราะฉะนั้นด้านหนึ่งเนี่ยผมว่าในระยะกลางถึงระยะยาว ข้อเสนอสำคัญคือการทำให้ประกันสังคมออกจากระบบราชการ ออกจากระบบราชการมีกลไกการบริหารของตัวเอง มีการตรวจสอบได้เปิดเผยบันทึกการประชุม เปิดเผยพอร์ตการลงทุนที่สามารถเปิดเผยได้ให้ประชาชนเห็นนะทุกวันนี้เราพยายามกดดันพยายามวางเงื่อนไขต่างๆไปนะครับ ก็จะได้รับคำตอบจากฝ่ายสำนักงานก็จะซ้ำแบบเดิมว่าว่า มันเป็นกฎของราชการเป็นระเบียบของราชการต้องให้มีคำสั่งขึ้นมา สอง สาม สี่ ถึงจะสามารถเปิดเผยได้ อย่างเช่นหลายอย่างนะครับ เรื่องสิทธิประโยชน์เนี่ย เรื่องเงินเด็กเราผลักดันตั้งแต่เดือนสิงหาหกเจ็ดผ่านบอร์ดไปแล้ว กว่าประชาชนจะได้ใช้เมษาหกแปด อันนี้คือความช้าของระบบราชการ มาตรา สี่สิบ เนี่ย จะเพิ่มสิทธิประโยชน์ค่าเดินทางไปหาหมอ ค่าชดเชยทุพพลภาพขยายจาก สิบห้า ปีเป็นตลอดชีวิตเนี่ย ใช้เวลาประมาณ แปด เดือน จากบอร์ดชุดใหญ่อนุมัติ ถึงจะสามารถประชาชนใช้ได้ ต้องไปแก้ในพระราชกฤษฎีกา คอยเข้ามติครม.รัฐบาลก็ไม่ได้มองว่าสำคัญก็ไม่ได้ว่าจะเอาเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนก็ต่อคิวไป สามสี่ เดือน ตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่เรื่องที่เกิดขึ้นว่าการอยู่ภายใต้ระบบราชการนี่แหละไม่ใช่เป็นเพียงแค่การบริหารเงิน หกพัน ล้านที่ที่อาจจะคนไม่ได้ตรวจสอบ แต่หมายถึงเรื่องการผลักดันสิทธิประโยชน์ หรือเรื่องการลงทุนในต่างๆด้วย ตัวนี้ผมยังคิดว่า ในพอร์ตของสถาบันการเงินในต่างๆเนี่ย ยังมีการเปิดเผยมากกว่าประกันสังคมด้วยซ้ำคนสามารถเข้าถึงได้ ยังต้องชี้แจงต่อผู้ถือหุ้นในต่างๆ ประกันสังคมเรา ไม่มีกลไกในลักษณะแบบนั้นเลย ที่เราจะ สื่อสารต่อ stakeholder ถึง ถึงในส่วนที่ deep ที่สุดเท่าที่บอร์ดรับทราบ อะไรที่บอร์ดรับทราบ พอครบมาปีหนึ่งแล้วเนี่ย ผู้ถือหุ้นเนี่ย ควรจะรับทราบใช่ไหมครับ คือในในบริษัทโดยทั่วไปเนี่ยบอร์ดมีส่วนที่เปิดเผยไม่ได้ในปีหนึ่งเนาะเรื่องลับเรื่อง confidential แต่ว่าพอมัน final แล้วมาเนี่ยพอถึงสิ้นปีผู้ถือหุ้นต้องทราบ แต่ประกันสังคมเราไม่ได้มีกลไกแบบนี้เนาะให้ stakeholder ของเราได้รับทราบกลไกพวกนี้ ถ้าไม่ทำอะไรเลย ตัวนี้คือเป็น if clause แบบ extreme case นะครับ extreme case คือไม่มีการปรับไม่มีการทำอะไรเลย แล้วก็ปล่อยตามเงื่อนไขแบบนี้เหมือนกับว่ามีหมอมาทักเราว่าเอ่อถ้าคุณใช้ชีวิตแบบนี้นะ คุณจะเสียชีวิตในอีก ยี่สิบเจ็ด ปี แน่นอนถ้าเรามีเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีจากนี้ ผมคิดว่าคนก็จะสามารถปรับตัวได้ ปรับเรื่องอาหารการกิน ปรับเรื่องงานที่ทำ ปรับเรื่องเวลาพักผ่อน ประกันสังคมก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าตามกราฟที่นักคณิตศาสตร์ประกันภัยประเมิน จากโครงสร้างด้านประชากรศาสตร์ โครงสร้างเรื่องเงินสมทบ โครงสร้างเรื่องสิทธิประโยชน์ที่เป็นอยู่แบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ กองทุนประกันสังคมก็จะมีมีอัตราของการจ่ายออกมากกว่าตัวที่ได้รับเข้านะครับ ซึ่งถ้าตามเงื่อนไขแบบนี้ผมต้องเรียนว่าถ้าเรามองตามในแง่คณิตศาสตร์ เราจะใช้คำว่าเงินหมดล้มละลายถังแตก แต่ว่าจริงๆแล้วประกันสังคมเนี่ยเป็นกองทุนที่จัดตั้งตามกฎหมาย แล้วก็ลักษณะแบบนี้ในต่างประเทศเนี่ยบางประเทศเขามีกลไกที่เรียกว่า auto balancing ก็คือรัฐบาลก็ต้องมาอุดหนุนเพิ่มเพื่อให้กองทุนไปต่อได้ นั่นหมายความว่าต่อให้เป็น extreme case ที่ไม่ได้ทำอะไรเลยในในตลอด ยี่สิบเจ็ด ปี ก็ยังมีกลไกการที่รัฐต้องมาอุดหนุนเข้ามาจ่ายเพิ่ม แต่ในเมื่อเรามีสัญญาณตอนนี้ใน ยี่สิบเจ็ด ปี มันก็มีส่วนที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ ส่วนที่เราจะสามารถปรับเงื่อนไขต่างๆได้ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องคอยใน ยี่สิบเจ็ด ปีนี้ครับถ้ารัฐบาลไม่เห็นความสำคัญ อันนี้คืองานรูทีน ก็จะเห็นว่ามันจะเกิดความความล่าช้าเกิดขึ้น และขณะเดียวกัน ถ้ารัฐบาลไม่ให้ความสำคัญ ตามที่ผมได้พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันคือกองทุนที่ใหญ่และสำคัญเกี่ยวพันกับชีวิตของคนมากเลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เราเห็นก็คือเวลาที่รัฐบาลส่งคนมาอยู่ที่กระทรวงเนี้ยก็เหมือนกับแบ่งเค้กกันเรียบร้อยว่าเออลงตัวแล้วด้วยสมการทางการเมือง แต่ไม่ได้มองว่ามันมีภารกิจของความจำเป็นที่คุณต้องมาทำเรื่องอะไรบ้าง ในประกันสังคมมีความท้าทายทั้งเรื่องความไม่โปร่งใส การสร้างความยั่งยืน การขยายสิทธิประโยชน์ ถ้ารัฐบาลมองข้ามตัวนี้ มันก็จะเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้ว คุณก็เหมือนกับว่ามองแค่ประกันสังคมหรือกระทรวงแรงงานเป็นแค่อมยิ้มที่เวียนกันแจกกันให้คนในรัฐบาลพอใจ แต่ว่าไม่ได้มีอเจนดาในการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาจริงจัง